เอาจังจับเฮ้ย โอ้สามผู้
สองแล้ว
สบายดี
เอาอยู่บ้านของงอก
กินเนาะได้เนาะ อันเอาแต่ผ้าโตลงมาบ่เอาขืนเนาะ
ใช่ นี่แหละสิใส่อันนี้ บาดนี้
เอาใส่ถุง
เออ
ตวน
ก้อยกลับไปซื้อถุงนะ
เอามาให้ผัวสุดที่รักมึงไวๆ ไวๆ เอามาป้อนผัวมึงนี่
เอาถั่วใหญ่ ถั่วซีซ่าใหญ่นะ บ่มีบ่
ได้เวลาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
เอากระซ้ำมันลงมาให้มัน
ทั้งห่อทั้งหยังอึกกระทึกตึกนอง
ลูกชายมึงอะไรอีกอะ
งานนี้ก็ขอบคุณคุณพี่คนสวยของเฮาเนาะ
เด้อ
ถั่วใหญ่ ถั่วใหญ่ยัง
ขอบคุณหลายๆเลยคุณพี่
หนูจะมากินพี่หลายๆเด้อ
ถั่วใหญ่กับ
คุณพี่ คุณพี่ซื้องัวให้หน่อยเด้อสองโต อยากขายงัว
เฮงแล้วรวยคุณพี่เอ้ย อยู่ดีมีแฮง ซื้อมาให้เจ๊ตวนเลี้ยงก็ได้ดอกคุณพี่
เอ้า
มีผู้ฮับเลี้ยงอยู่
บ่เป็นหยังดอก มันสิกินสอง
โม่เลยนะ
ไม่ใช่เทื่อละสอง
ปล่อยกับช่วงโม่บ่ บ่แม่ ปล่อยกับช่วงโม่
งัวสองโตบ่แพงดอกคุณพี่เอ้ย สิขายโตละ 8,000 บ่ฮอดหมื่น จัดไป กูสะออนขาได้แต่กูย้าน
จัดมาให้เจ๊ตวนดู เจ๊ตวนจะสักกึกๆ แล้วเจ๊ตวนบ่เคยได้เงิน
สั่กอะไรยาย สั่กมาดู
มันสักมันกินนี่แล้วมันดีใจแฮง เป็นบ่อยตอนนี้ลงเงินใส่แอกๆ วาง ว้าว มันเข้าตาแล้วก็หูแล้วก็นี่ดู
อายุลง
เอา
ตักเอาเลยไม่เวอร์
เอามาสีดลงหม้ออยู่ใต้น้ำมึงสกปรก มึงไอ้โซโครกโซมุมมึง
มันจะเป็นโจมจับจับเนาะ
มันสิโลด
ลูกศิษย์จงไว้แน่
มันลุงน่ะมีแต่ผัก โอ้ย
นายใส่น้ำนะสัว
แซวแซว
น้ำ
มันขล้นกินบ่ได้แล้วเนาะ มันเต็ม
ปลาเจ้าของควายก็สองถ้วยนะ
จับใส่หม้อมาแล้วซะบ่เดี๋ยว
โหดโห
ตักเอาแล้วนะ ยังตีน น้ำมันนะ
พี่น้องป้องปายสู้นอนก็เด้อ
ตักมาใหม่โลดนะ มันพูดนะ
โอ้ยแล้ว
เก็บมาได้ดอก บ่ได้เอาอะไรดอก ตีนไปเหม็นคือเก่า บอกเพิ่น ข่อยที่ได้ตีนเดียวเลย ขาเทบ่ได้ตีนเดียว อ่ะ กินไป เอา อ๋อ ไปไป
อ่ะ เบิร์ดซ้ำ ก่อนออกไปนี่เนี่ย โอ้ย ไม่เอา เอา
เอาตักมาใหม่ก่อน
เอาไปตีนนึง เอาเมื่อ
เออ มากินเที่ยงตีนนั่นออก ไปไปตีน
ตีนคน
กินเฉพาะโต๊ะที่พอมึง ไปเด้อค่ะ หมดทงผัก โอ้ย
โอเค หมดเงินเหลือแต่ต้อน
มันสิเอาหมอลงมากับบ่เอา
จับใจจับใจ
น้ำมัน
อย่ามาตั้งไปได้
เอาไว้น้ำลายอยู่ ไม่ใช่เอาไปได้เลย มันก็บ่ได้น้ำแล้วก่อน โอ้ย
คือแยกกันวะ
น้ำเหี่ยน้ำเบิดสักไปบ้าน
ได้แล้วก็แตกไปกินแล้วคนละที่ผู้ไทยหยิบกระถ่าย
แล้วไปบ้านมา
เมื่อนะใส่หมอข้าวนะ
เอาลงหมอเลยหรือเปล่า
อย่าใส่หมอนะเอ้ยมึงนะ
เมื่อใส่หมอข้าวนะน้ำพักหอม
หอมมึงก็เอาออกมึงสอ
เอาใส่ถุงยางน้ำเจ้านะก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเจ้ากัน ไปสองน้ำออก
คือบ้านคือเมือง
หมอหุ้งเขามันจะเป็นยัง
ยังเยี่ยสิกินสมองของเขา
อืม
อย่าดราม่าค่ะดราม่า
ขออยู่ดีมีแห้งเด้อ
กินลายดอกหา
ให้ร่ำให้รวย
สาธุเด้อคุณพี่เอ้ย
เงินไหลนองทองไหลข่าวคือน้ำใจเจ้าให้คนกินได้อีก
อันนี้กระบ้างกล้องโรเบิร์ต
น้องท่องนะคะ
เอาใส่ทอดปลาเอื้อย
เปิดกล้อง
อีร้านกับพี่แขกไปกินอยู่ผมมานั่งกินอยู่น้ำโมพี่เต้
กินแล้วกินใช้ก็ได้
มาคอยข่าวพวก ย่านกล้อง
ไม่ใช่กระปุ่นออกมาเนี่ย
ตวนมันคือบอกกินแทนทำส้มมือหนึ่งว่าตวน
บังเนี่ยเด้อ
ยังไม่เอาแค่ว่าเมื่อไหร่ประมาณ
ปลา
เพื่อตอนนี้
ปลาเอื้อยจักจับเลยนี่
สองก็ได้สอง
ป้าเด้อ
สาม
กูรู้ด้วยอีเลยกิน
กินให้โลกจำไปเลย
กินสมองแกงในเยี่ยเอ้ย
โอ้ยูรู้กินจะหมูกับ
เยี่ยอยู่
เฮ้ยมึงบอกว่าคุณใส่ไข่
เสียวเอง บ่ร้ายดอก
งับไปนี่ครับสิครับ
กินแบบระวัง
กินอะไรกิน
กินระวังเลย
กินระวังมันกินระวังพญาติมัน
ปลาเอื้อยเขาใส่คำนี้
กินจอบกินซ้อม
ขใส่คำว่าขั้นป้านนั่นแหละมันบ่แม่นกินแล้ว
แต่
อันเงียงมาดูค่ะ
บัวลายค่ะ
บ่มีผู้กินหัวเรากินหัวก็ได้
แปดเถื่อกินกับบ่ได้อีเลยเฮ้ย
บอมันเป็นอะไรนะข้าวปุ้นนะโซ
จักพันละซิม
ยังไม่ซิม
เป็นได้ให้แซ่บอยู่บ่
กินน้ำข่อยอยู่เลย
เอาเนี่ยเห็นฟ้าตักกันเนี่ย
เอาหน่อย
อย่าพลาด
ได้นะ
เห็นว่าอะไรก็ได้โอ้ยข้าวเดี๋ยวข้าว
ไปนั่นน่ะ
เรามาเก็บเขา
มีลูกชิ้น
อ้าวจะมาเก็บข่าวค่ะสิโอเค
ซุมเฮาน่ะติงหรือยังอีกเลย
เรียกที่งานมาเด้อ
อย่างว่า10 โลน
เอามาเก็บข่าวค่ะ
เฮาคนละ10 โลหนึ่งเอาอาฮิปเฮาบ่ได้หลาย
เฮ้ยดำหน้าเลยเฮ้ย
ล้นใจ
น้ำมันกระโจนมัน
พอดีดำหน้าป่ะใคร
ค่ะได้นะ
อ่ะแม่ต้ามากินข้าวปุ้นเฮ้ย
ดำหน้า
แม่ต้ามากินข้าวปุ้น
ใช่
แม่ต้า
มา
เอ้าบ่แม่นมีเสื้อผ้าอีกแล้วบ่น่ะ
เต้งกันมา
อย่าง
อย่าบอกว่า
เลยแล้วเรามากินกับปุ่นน้ำกัน
อืม
ดอกทางนั้นนะกินคนเฮากินทางนั้นตัวหามาที่คนเจ้ามา
เพ่ขี่มาเพ่มาห่มพี่ต้า
จังแหละสู้จังหวะแล้วมาใส่หนีกูบ่จัก
ขี่มาห่มเพ่กินกับปุ่นเลยพี่จอย
ขายแล้วบ่
จัก
เอาบวงมาเนี่ย
โอ้ยบ่เอื้อยกันกินทอดโอ้ยอยากเบิ่งเด้
โอ้คุณแม่ต้า
อยากจะทอดลายกูกำลังตั้ง
ห้องก็เราสิได้ยินอย่างนี้วะเออหน้าหูน่ะนี่น่า
จับหนึ่งให้แม่เมื่อร้อย เลย หน้าร้อยมากินข้าวปุ้นลูก
สวัสดีค่ะมากินข้าวปุ้นน้ำกันแต่ว่าได้กินหน่อยบ่ได้กินลายค่ะ
หน้ามันละน้อยมีแต่โตอยู่เทิงเฮือนน่ะก็บ่
อันนี้สี่จ้าเจ้าคุณแม่จะบาน
ตอนมันร้ายตัวตอนมันร้ายกว่าปะ
โตนมันลายกว่าหน้า
ยายให้บอกเคยเห็นไหม
แต่ยังนี้อ่ะ
ก่อนอื่นขอบคุณคุณแม่ที่ช่วยทำด้วยมานะคะแล้วก็ขอบคุณคุณอาคุณอาตรงนี้ด้วย
เมียให้บาบอยเด้ออยู่นี่
กินแล้วนะพังกันกินรถ
นี่นะเราบอกกินบ่เลยเพราะนี่นะนี่มึงมีเมียให้มึงวะ
เป็นซิ่งขาย
เองสิมาจำอัน เองสิมาจำอันหนึ่งอันเออขัวไข่ปลาคนแหละ
เฮ้ยเฮ้ย
งานปาร์ตี้ข้าวปุ้นเฮ้ย
บวกตัวเอาลงมาลาย
มาเด้อแมนต้า
มา
ว่าคือมีผ้าห่มนำบ่
มา
เว้ามาคือได้ผ้าห่ม
สบายดีพี่น้อง
เอาแกงหัวบัด
เอาลูกเฮ้ยอย่าได้จะจับไปยิบเอา
ใครจะพูดปากนี่เนาะมานี่
ยิบฮัลโหลตวนตวนมึงน่ะยิบฮัลโหล
มาสวย
เออเขาจะหายนางเขาจะหายนางยิบเองนะนางกสิบกล้า
จับหนึ่ง
ของไผอันนี้นะบ่มีบ่
เอาสามมือมา
นี่นะก็ผมมากินยันเขาบ่ให้ข้าวคาซีดบ่
แข่งกันกินมาเร็ว
พอบ่เฮ้ย
เฮ้ย
เมืองใน
10 โลนะเอาเงินบ่ได้บ่ค่ะ
โอ๊ย
เอาได้อยู่บ้านผูก
บลายค่ะสี่จับเอง
เงิน
จักกูไปจับคาต่างกล่องใครมา
ของแสดง
ใช้ตะกล้องเฮา
เข้าในหน้า
มาแสดง
ก็ได้
แสดง
แล้วมึงนะห้องใครซะ
ลายอยู่บ่สองทับหลอกบ่10 โลโอ้ย10 โล
ย่างมาพี่น้อง
ยาบอดไอ้
เฮือนนะเฮาแล้วก็เฮือนประดา
แข่งกันลงนี่
ติดกันล่ะเพราะว่าเฮาสิมาแต่เช้าอยู่นี่แล้วโอเคเป็นเจ้ามาแล้วไปเอาลงแต่เราไปบอกว่าแต่เช้าโอเคโอเค
การสุดแข่งกันกินกับอาดามน้อง
แต่เราบ่ได้เขานะ
ไปสิกินลาย
เอามาเอง
ก่อนกัน แข่งกินลายได้
ได้ไหมตวนได้ไหม
มาเพิ่งกระบือ
จะไผแสบไผบ่แสบเลยบ่มีไผปากเลยพี่น้องเอ้ย
ใช่ครับ
บ่แซ่บให้มันหูไปค่ะเงี่ยงมาอ่ะอ้าปากอ่ะเห็ดตาดูเพิ่งเห็ดตาให้คอยดูค่ะ
ตาโลกตาโลนบ่บวงมือลิงมึงบ่มีบ่
นี่
ในสายฮานาเยื่อยมันบ่มีบ่วง มันเลยส่วนบ่ถนัด
มาจองนะให้มันน่ะ
เดี๋ยวอินนี่ก็เอามะลิงมาให้หนูลูก
อ่ะส่วนไหม
โพดโพว่าเอือบ
เอาใส่แล้วบ่หายได้
ได้นั่นแหละตีนั่นได้อย่าง
เอาจับหนึ่ง
ดีละกากินจะตะเหลือก สบายดีกินนะ
นี่ไงหยกกันมา
มาทางนี้กินอย่างเดียว
อย่า เบิ่งดูหมอกับปุ่นก็เอื่อย
ขยอมแล้วเนี่ย
กินให้โลกจำไปเลย
กินโลกจำ
จะมาให้ก่อนแม่ตา
มากินข้าวปุ้น มากินข้าวปุ้นเลยจะบอกได้ดิ มากก็กินเลยมากก็สั่งกินก็ขอกินข้าวปุ้นตัว
อันขาไปดูใคร
มาส่งหมักแตง
กูสั่งได้เห็นน้ำข้าวปุ้นแซ่บเด้
เอ้าแซ่บเด้อว่าสั่น
แซ่บบ่
เฮ้ยนะบอกเกณฑ์บอ
แซ่บเนาะมันเห็น
โยโก้เฮ้ย
ท่านกินโดมลูกสาวเลยมันบอกกินบ้าเนาะโอเค เห็นหน้า แซ่บมาสิ
ร้อยมึงก็กินสิ
ไปว่าไปนะลุงดอน
เอา
ผมจอดรถกับโบเห็นก่อนพอห้องไปกับสมองอยู่นะ
ไก่เจ้าเล่นนี่เดี๋ยวปีใหม่นี่มาจากเดือนทองเดือนสี่นี่มาจาก
ลูกสาวเพิ่นนะ
เดี๋ยวนี้
ลูกสาวเสียผัวบ่เฮ้ย ตายเนาะกูสิบ่ได้รับไปนอนกับปาร์ตี้เนาะ
แต่ขนาดบอลเอาพัวกันยังตีกันอยู่กูมือ
ขนาดบ่ได้เอาผัวกูยังรับนอนมันยังได้เลย สิไปจ้าอยู่ปากซอง
ก็จะปีนมานี่เด้อ
นี่นะค่าตัวผัวน่ะต้องไปจ้าอยู่ปากซองซิตี้ผู้เด้อเฮ้ย
ในใจก็เพิ่นไปก่อน
พูดแม่ก็สิปิดมาหากู
จะราคาเพิ่มหมดนะเฮ้ย
กูก็สิจูดบั้งไฟแง่ไปหามันโลกกูก็ได้
อันทางดังมาแล้ว อันแน่มาเบิ่ง
เต้นอยู่ต้องผูกว่ายังไงพันก็เลิกเต้นก็ได้
เอาว่าตะกี้ไปโรงเรียนทำกันแล้วเพิ่นไปก่อน
โอ้ย
แตก
การตั้งกล่องก็เนาะ พี่น้องซ้ำนี่แหละ บรรยากาศ
หน้านี่ห้างข้างฉันคือปี
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณคนเลี้ยงขนมจีนนะฮะ
ขอบใจหลายๆเด้อ มาทางนี้ก็กินเลยได้ทางนี้นะ บ่เลยว่าซั่นต้องกินให้เบิดตีว่ะ
เอาบ่กินลาย